Oh, mm -hmm. you

เดไะโเด้นซองเวทีเพลงเพราะซีซั่น2ครับวันนี้นเป็น,นไง<ห>บ้างคะความรู้สึกมาร่วมงาน,นวันนี้ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้มาร่วมเฉลิมฉลองกับงานด้วยครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงความรักซึ่งเป็นเพลงพระชีิพนได้ร้องครั้งแรกเลยแล้วก็ดีใจที่ที่ได้มาร้องให้กับทุกคนได้ฟังวันนี้ก็เห็นทุกคนมีความสุขแฮปปพี้ก็ดีใจทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้คะจริงๆแล้วเพลงด้วยด้วยเป็นเพลงของตีมงานอยู่แล้วด้วยแล้วก็เป็นความตั้งใจของทางงานแล้วก็ เราเองก็เคยได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆอะไรเงี้ยก็เลย,ก,เลยก็เลยตั้งใจว่าเป็นเพลงความรักนี่แหละมอบให้กับทุกคนในงานวันนี้ครับอย่างโตเองงานนี้เขาจัดแบบว่านาน,นไหมคะลุงหมายถึงว่า,าในงานนี้แบบว่าจะมีถึงเมื่อไหร่อ๋ออันนี้อ,อ,อันนี้ไม่รู้จริงเราเห็นแต่ว่าสร้างอ้ว่าจะจัดถึงประมาณสักสิบห้าวันเลยทีเดียวอ่าก็ถือโอกาสเชิญชวนละกันอ,อ,อยากให้แบบ ทุกคนนะครับพ,พี่น้องๆทุกคนมาร่วมงานนี้นะครับมาร่วมเฉลิมฉลอง101ปีพระาชวงพญาไทยไปด้วยกันนะครับเพราะว่าในที่นี่เนี่ยที่โต้มาก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มารู้สึกว่ามีสถาปัตยกรรมที่แบบสวยงามเนาะแล้วกออ็อาจจะหาดูได้ยากในยุคนี้ก็อยากให้มาร่วมเฉลิมฉลองแล้วก็มาเสพความสุขไปด้วยกันที่นี่ ก็มีการได้เดินข้าไปเดินดูหรือยังคะไปดูบ้างแล้วเพราะว่ามาถึงตั้งแต่เย็นเลย<ช>มาถึงตั้งแต่ห้าโมงครับ<ด> <c oughs> ก็เลยก็เลยไปเดินดูมาบ้างไปถ่ายรูปมาบ้างแล้วด้วยอะไรเ,เงี้ยไฟประดับเต็มเลยใช่นอกนอกนอกจากไฟประดับแล้วเราเขายังมีแบบจัดแต่งโซนต่างๆไว้ให้เหมาะสําหรับการถ่ายรูปด้วยก็อยากให้ทุกคนแบบ ใส่ชุดไทยมาก็ดีถ้ามีโอกาสใส่ได้มันก็สวยเป็นอะไรที่ที่เหมือนเรามีโอกาสได้ใส่เนะ <S <S <ส>าะก็ชอวเวอร์ด้วยใช่เป็นชอวเวอร์ของไทยเราด้วยอะไรอย่างงี้ครับแล้วมีจุดไหน่อยากแนะนำไหมคะสำหรับที่นี่เอาจจริงนะสำหรับโต้นะรู้สึกว่าในทุกๆจุดของงานเนี้ยคือดีหมดเลยเป็นเป็น,เป,นเป็นจุดไฮไลท์ทั้งหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในแต่ละโซนเนี่ยเขาจัดไว้สำหรับถ่ายรูปด้วยอ่สวยตั้งแต่ตอนเย็นยันตอนกลางคืนก็จะมีแบบแสงไฟคืออลังการมากก็อยากให้มาแล้วก็นอกจากสถานที่ที่มันสวยงามแล้วเราเหมือนมาเสพ ดนตรีเสร็จเพลงพอๆไปด้วยเพราะนอกจากโต้ที่มาร้องเพลงแล้วก็ยังมีพี่ๆนักดนตรีมาบรรเลงเพลงให้ฟังด้วยครับอย่างอย่างโต้จะมีโอกาสได้มาร้องเพลงไหมคะก็มีโอกาสจะได้มาอีกครับเท่าที่ทราบมามก็อยากจะมาบ่อยๆก็ถือว่าได้ได,ได้มาพบพบเจอกับทุกคนแล้วก็ได้มาร้องเพลงมอบความสวยกับทุกคนรวมถึงแฟนแฟนแฟนคลับโต้ที่มาด้วยอะไรอย่างไงี้ครับ ลวกแบอกว่าท,ที่บอกว่าห้อยตรงนี้แม่ยกแม,ม่ยกให้หรอใช่แฟนคลับตามมาดูตามมาฟังเพลงอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ชวนเขาไว้ด้วยว่าอยากให้มาร่วมงานกัน <c oughs> เขาก็เลยมาเป็นกําลังใจให้ทั้งมาเดินเที่ยวในงานแล้วก็มาฟังร้องเพลงด้วยแล้วก็มอบรางวัลให้ด้วยอะไรเงี้ยสุดท้ายตัวฝากงานนี้หน่อยลนู ก็อยากจะฝากนะครับงานเฉลิมฉลอง101ปีพระราชวังพญาไทนะครับอยากให้ประชาชนคนไทยทุกคนเลยอยากให้มาร่วมงานกันเพราะว่างานดีๆแบบนี้มันก็ไม่ได้จัดขึ้นบ่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าภายในงานเนี่ยคือแต่ละอย่างคือสวยงามมากๆอยากให้ทุกคนมาถ่ายรูปกันแต่งชุดไทยมาเนื่อถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณคถ่ายรูปกอนนะคะ